นี่นะคะอาลีก็จะมากินล่าเถียวแบบสามแบบกันนะคะ แล้วก็จะมีน้องกระต่ายนะคะมันเป็นกองเชียร์ด้วยนะคะอ่ะ
ชนิดนะหลายแบบนะ อันนี้คือแบบแผ่นยาวนะ แผ่นยาวแล้วก็บางนะ แล้วก็มีโอ้โหเป็นแบบแผ่นๆเลยนะ อือหือ
กดติดตามช่องพี่อลิซกับน้องทาวินด้วยนะคะ นี่นะคะอาลีก็จะมากินล่าเถียวแบบสามแบบกันนะคะ แล้วก็จะมีน้องกระต่ายนะคะมันเป็นกองเชียร์ด้วยนะคะ อ่ะอาลีนะคะก็จะมีอยู่สามแบบก็จะมีแบบแผ่นแล้วก็แบบเส้นแล้วก็แบบ
ครับ มีแบบไหนอีกครับ
มาจากจีนเนี่ยครับ
แบบสี่เหลี่ยมเป็นแผ่นแผ่น
มาจาก สี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็
มาจากจีนเนี่ยครับ
หยักนะ
เรานะคะก็จะมาแกะอันนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบ
แผ่นนะ
แผ่นนะคะ กินแบบแผ่นก่อนนะคะ นี้แกะออกมาแล้วนะคะ ก็
แบบแผ่นจะเป็นยังไงเพื่อนๆดูนะ
จะเป็นอย่างนี้
มันมีหลายยี่ห้อนะ แต่เขาบอกว่ายี่ห้อบางยี่ห้อไม่อร่อยนะ
ทุกคน ทุกคนใหม่ นี่
โห น่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมาก
เออ อันนี้มีแผ่นแล้วก็มีงานะ
โอ้ มีเงา
ก็บอกว่าบางเจ้าทำมาจากเต้าหู้นะ แต่บางคนบอกว่ามันเป็นแป้งนะ ที่จริงแล้วมันเป็นแป้งแล้วมันผสมนะ
ใช่
มันจะมีกลิ่นพวกหม่าล่านะ
อืม
นี่
อืม
แต่นี่เด็กชอบมันเป็นอาหารสุดฮิตของคนจีนนะตอนนี้นะ โอ้ยอลิกินได้นะครับเพื่อนๆดู กินได้อร่อยมากนะ ทาวินกินไหมครับ อืม เดี๋ยวให้ทาวินไก่รสหนึ่งนะ แต่มันจะเป็นรสเดียวกันนะ มันแค่มีหลายชนิดนะหลายแบบนะ อันนี้คือแบบแผ่นยาวนะ แผ่นยาวแล้วก็บางนะ แล้วก็มีแบบเส้น แล้วก็มีแบบเป็นแผ่นหยักแล้วก็มี
นี่ครับแบบเส้น
อันนี้คือแบบเส้นนะที่ทาวินจะแกะนะ และอีกแบบหนึ่งก็เป็นแบบแท่งนะ แต่แบบแท่งเป็นเส้นฝอยนะ
ขายดีมาก
นี่ เป็นเส้นๆนะ รสชาติเดียวกันนะครับ มันแค่เปลี่ยนทรงนะ แล้วแต่คนชอบ เผ็ดไหมครับ หรือว่าพอดี เด็กทานได้ไหม เด็กทานได้ปะ ทานได้นะ นี่ ยี่ห้อนี้อร่อยนะ เมื่อกี้ลองกินแล้วนะครับ อร่อยนะ นี่เด็กทานได้นะ เดี๋ยวเรามาชิมมันอีกแบบหนึ่งคือแบบแบบ แบบแผ่นนะ แต่แบบเป็นแผ่นหยักนะ นี่ น่ากินนะ โรยงานนะ แต่รสชาติกลมกล่อมมากนะ นี่ ยี่ห้อนี้ขายดีมากนะ นี่ แนะนำนะ ถ้าจะกินยี่ห้อนี้กินได้นะ
เขาก็จะกินแบบ
แบบแผ่นหยักสี่เหลี่ยมนะ
สี่เหลี่ยมนะคะโอ้โห
เป็นยังไงครับเพื่อนๆดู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 โชว์ไปโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โหเป็นแบบแผ่นๆเลยนะ อือหือ กินได้อร่อยมากนะ
อืมดู
อันนี้กินแบบทานเล่นก็ได้นะ หรือว่าทานเป็นอาหารว่างนะ
เนี่ยน้ำมันเน้นๆ
โอ้ ม้วน เนื้อเน้นๆเลยนะครับโอ้โห
เนี่ย
สุดยอดนะ
แต่โง่
สวยมากครับ นี่แผ่นนี้กินง่ายไหม
อืม
ลิชอบกินแบบไหนมากที่สุดในแบบสามแบบนี้ที่ที่ซื้อมาชอบแบบไหนมากที่สุด
อร่อยแต่เผ็ดฮะ
อันนี้ชอบแบบไหนมากที่สุดในสามแบบนี้หรือชอบแบบแผ่น
อ่ะ อันนี้ที่หนึ่ง
อันนี้ชอบแบบนี้ที่หนึ่ง แล้วก็แบบที่สอง
อันนี้ที่สองอันนี้ที่สาม
แบบเส้นที่สองแล้วก็แบบที่สามคืออันนี้นะอันนี้ครับจบด้วยการกินน้ำส้มนะครับนี่
อันนี้ที่หนึ่งอันนี้ที่สองอันนี้ที่สาม
ทาวิน ทาวินชอบแบบนี้ที่หนึ่งอันนี้แบบเส้นที่สองแล้วก็แบบที่สามทาวินชอบกินไหมสรุปแล้วอร่อยไหม
ชอบกินอันนี้มากกว่า
ใช่ครับทาวินชอบแบบนี้อันที่หนึ่งนะอ่ะอยากให้ลิกินอะไรก็
คอมเมนต์มาได้นะคะ
ได้ครับผมติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าลิจะทานอะไรดีไป
ใช่ค่ะ